มีคอมเมนต์ใต้โพสต์ล่าสุดเนาะว่าขอไอเดียขายบราวนี่หน่อยค่ะ ก็จากคุณตุ๊กตานะครับบราวนี่เนี่ยเป็นอาหารหรือเป็นของกินอันนึงนะที่ทำเรื่องของการแพ็คแล้วก็ส่งขายทั่วประเทศได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าทำตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการทำออนไลน์นะครับ ซึ่งบังเอิญมากเลยเนี่ยว่ามีเพื่อนๆใน TikTok เนี่ยส่งคุกกี้มาให้ผมกินนะครับ ซึ่งผมอ่ะยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแกะพร้อมกันตรงนี้เลยนะครับ เรามาดูเคสนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถเอาไปปรับใช้กับตัวบราวนี่ของเอ่อคุณตุ๊กตาที่ถามมาใต้คอมเมนต์หรือเปล่านะครับเนาะนี่รู้สึกว่าจะส่งมาจากกรุงเทพนะครับ โดยมีชื่อว่า gavinson อืม gavinson คุกกี้นะครับเขาบอกว่ามีข้างในอ่ะมีสามกล่อง มีรส plain รสลาวา แล้วก็รสเอ่อมัชเมลโล่รส plain น่าจะเป็นรสปกติรส original เขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ packaging เนาะก็ดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะครับ ออกจะเป็นแนวแบบว่า แนวผู้หญิงผู้หญิงหวานๆสไตล์น่ารักเนาะ อันนี้เขาส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมยังไม่ได้แกะถือโอกาสแกะพร้อมกันวันนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการเหมือนกับว่าตอบคำถามเรื่องของบราวนี่ของคุณตุ๊กตาไปด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเปิดดูของจริงเดี๋ยวผมขอพาเพื่อนๆเข้าไปดูในแฟนเพจเขาก่อนนะครับว่าหน้าตาของผลิตภัณฑ์เขาเป็นยังไงครับแบรนด์คุกกี้นี้ชื่อว่า gavinson นะครับเดี๋ยวผมจะลอง search เข้าไปดูนะครับว่ามีไหมครับกา อ่ะปรากฏว่ามีนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะไปดูที่รูปภาพนะครับ อ๋อ อ๋อ gavinson เป็นคุกกี้นะครับ เอ่อ เป็นคุกกี้พรีเมียมเนาะที่เขาบอกไว้ มีหลายรสชาตินะครับ อ๋อ อันนี้ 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 อันนี้ก็เป็นหน้าตาของอ่าตัวนี้นะครับ หน้าตาที่เขาส่งมานะครับ เดี๋ยวเน้นนะครับ ความเป็นพรีเมียมคุกกี้นะครับ ราคาต่อชิ้นก็ต่อกล่องเนาะ มีกล่องละสองร้อย สามร้อย ตกชิ้นหนึ่งก็น่าจะประมาณ หกเจ็ดสิบ บางชิ้นน่าจะแตะหลักร้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคุกกี้เกรดพรีเมียมเนาะ แล้วเขาก็ทำการตลาดค่อนข้างดีนะครับ ผมอยากจะพูดนิดนึงก็คือเรื่องของรูปภาพนะครับ เมื่อเราทำออนไลน์แล้วเนี่ย ผมว่าเรื่องรูปภาพนะครับ เรื่องของกราฟิก เรื่องของการนำเสนอ เรื่องราวพวกนี้ ผมว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นของกินนะครับ ถ่ายภาพนี่อาจจะต้องสวย เดี๋ยวมาแกะดูนะว่าข้างในมันจะเหมือนในรูปหรือเปล่า นี่บังหน้าผมเลยนะเนี่ย จะมีกล่องเล็กข้างในอีกชั้นนะครับ ก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้ นี่ แล้วก็มี thank you card นะครับ ผมว่าก็ดีนะสำหรับคนที่เออลูกค้ารับไปก็ได้รู้สึกประทับใจว่าเอ้ยมี thank you card เล็กๆ แล้วก็เป็น information ของทางร้านเล็กๆ น้อยๆนะครับ แล้วในกล่องเล็กเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีคุกกี้อีกประมาณกี่ชิ้นอ่ะ ผมไม่แน่ใจเนาะประมาณ สามสี่ ชิ้นอ่ะ ผมว่ามันก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปหาข้อมูลนิดนึงนะครับ ว่ามีรสชาติอะไรบ้าง โอ้มีหลายรสเลยนะครับ ผมก็เลือกไม่ถูกนะครับ แต่ผมก็จะพูดอยู่อันหนึ่งว่า ก็คือเรื่องของมุมมองของคนที่มองคุกกี้อ่ะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเจ้าเนี้ยคือ gavinson เนี่ยคือสามารถทำให้มุมมองของความเข้าใจเดิมของคนที่รู้รู้จักคุกกี้เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ มีการเอามัชเมลโล่ มีการเอาช็อกโกแลต แล้วก็มีทำให้มันเป็นลาวานะทำให้มันมัน มันมีประสบการณ์ใหม่ในการกินคุกกี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งคุณตุ๊กตาครับบราวนี่ก็ทำแบบนี้ได้นะครับ ส่วนเรื่องของสูตรหรือลูกเล่นของตัวเมนูความหลากหลายของเมนูเนี่ยก็สามารถไปคิดเพิ่มเติมได้ ส่วนเรื่องของการแพคเกจจิ้งการถ่ายภาพการดีไซน์เนี่ยผมว่ายังไง ผมว่าการทำออนไลน์ก็เป็นทางเลือกอันดับต้นๆเลยนะที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยครับ ผมจะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับ ไหนๆก็แกะแล้วขอลองชิมซะหน่อย โอ้โหทำแพคเกจจิ้งดีมากเลย อร่อย อร่อยเฉย